สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ CSR Shifter Thailand คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับรถ Classic Car คันใหม่ที่เข้ามาให้หยอดแล้วนะครับ ก็คือ Infiniti Q60 Project Black S ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนอาจจะงงว่า Infiniti นี่มันคืออะไร Infiniti นี่เป็นยี่ห้อรถหรือยังไง ใช่ครับ Infiniti เป็นยี่ห้อรถ จริงๆแล้วมันเป็นรถญี่ปุ่น มันคล้ายๆกับที่ Toyota สร้างแบรนด์ Lexus ขึ้นมาเป็นแบรนด์ Luxury ของตัวเองแล้วไปตีตลาดที่อเมริกา นิสสันเห็นว่ามันเข้าท่าก็เลยทำบ้าง นิสสันก็เลยสร้างแบรนด์ Infiniti ขึ้นมา เขาก็จะนำรถของนิสสันนี่แหละไปปรับเปลี่ยนโมเดลรูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็ปรับเปลี่ยน interior ภายในให้มันดูสวยงามขึ้น ให้มันกลายเป็นรถหรู เพื่อไปตีตลาดอเมริกา Infiniti Q60 จริงๆแล้วไม่ใช่รถที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาใหม่ แต่มันเป็นการ redesign จาก Nissan Skyline ทุกคนก็งงว่า อ้าว เฮ้ย Nissan Skyline เหรอ Skyline มันต้องหน้าตาเป็น Godzilla R35 สิ จริงๆแล้ว Skyline ไม่ได้ถูกดีไซน์มาให้เป็นรถสปอร์ตนะครับ ตั้งแต่สมัยปี 1950 กว่า 60 กว่าเนี่ย Nissan Skyline ถูกดีไซน์ให้เป็นรถยนต์ 4 ที่นั่ง แล้วก็เป็น Luxury Car แล้วก็ถูกพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ แต่บังเอิญว่ามันมีตัวหนึ่งนะครับ ตัวรหัส KPGC 10 ตัวนั้นดันไปแปะป้าย GTR ลงไปแข่งในสนามแข่ง แล้วก็สร้างชื่อเสียงมากมาย ก็เลยมีลาย GTR เกิดขึ้น ภายใต้ตัวรถของ Nissan Skyline Nissan Skyline ที่เป็นที่มาต้นกำเนิดของตัว Infiniti Q60 นะครับ ก็คือ Nissan Skyline R30 แล้วก็ไปเป็นตัว R31 จากนั้นก็เป็น R32 R33 R34 มันเป็นลายเดียวกับตัว GTR เลย คือเขาเอา Nissan Skyline ตัว 4 ประตูไปตัดช่วงหลังออกเป็น 2 ประตู แล้วก็ใส่เครื่องขับเคลื่อน4ล้อเข้าไปเป็น Nissan Skyline GTR แต่ลายมันจะแยกกันชัดเจนระหว่าง GTR กับ Nissan Skyline ในช่วงที่เป็นตัว Nissan Skyline V35 แล้วก็ V36 โดยที่ Nissan ได้ทำการแยก GTR ออกเป็น Nissan GTR แล้วก็ตัดคำว่า Skyline ทิ้งไปเลย เพราะฉะนั้นลายของ Skyline ก็คือ Nissan Skyline ลายของ Nissan GTR คือ Nissan GTR Infiniti Q60 นะครับ ก็พัฒนาเริ่มต้นมาจากตัว V35 V36 จนมาถึงปัจจุบัน โดยพื้นฐานแชสซีของตัว Infiniti Q60 แชร์มาจาก Nissan Skyline ที่เป็นตัวคูเป้ไม่ว่าจะเป็น 350 GT แล้วก็ยังแชร์ร่วมกับ Nissan Fairlady 350Z และรวมไปถึง 370Z ด้วย Infiniti Q60 จะถูกผลิตตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปัจจุบัน มีเครื่องยนต์ให้เลือก 3 รุ่น รุ่นแรกก็คือ 2000 cc รหัสคือ DE20AL 4 สูบ ให้กำลังสูงสุด 208 แรงม้า รุ่นนี้จะขายที่ยุโรป จีน แคนาดา และก็อเมริกา ส่วนรุ่นอื่นก็จะมีขายทั่วโลกนะครับ ก็คือ 3 ลิตร VR30 DDTT Twin Turbo V6 จะมีแรงม้าที่ 300 แรงม้า ส่วนตัวต่อไปก็รหัสเดียวกันเป๊ะเลยครับ VR30 DDTT Twin Turbo V6 แต่ตัวนี้จะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 400 แรงม้า ทาง Infiniti ตั้งชื่อรุ่นนี้ว่า Race Sport 400 ตัวถังจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 1,691 กิโลกรัมถึง 1,825 กิโลกรัม ซึ่งตัว 1,825 กิโลกรัมก็คือตัวที่ใส่เครื่อง 3 ลิตร V6 Twin Turbo นั่นเอง ในปี 2018 ที่งานมอเตอร์โชว์ปารีส 2018 Infiniti ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ แต่ว่ามันก็ยังเป็นแค่คอนเซปต์อยู่ เขาตั้งชื่อว่า Project Black S ซึ่งเขาร่วมมือกับทาง Renault Sport Formula One Team ในการพัฒนารถคันนี้ขึ้น โดยใช้พื้นฐานของ Q60 Race Sport 400 จากเดิมที่มีเครื่อง V6 Twin Turbo 400 แรงม้า แรงบิด 475 นิวตันเมตร ก็ได้เพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปด้วยครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ด้วยกัน 3 ตัว จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด จะทำ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลา 4 วินาที แรงม้าจากเดิมที่มี 400 แรงม้าถูกเพิ่มขึ้นเป็น 563 แรงม้า แต่น้ำหนักของตัวรถจะอยู่ที่ 1,775 กิโลกรัม ถึงแม้ว่าจะมีระบบขับเคลื่อนไฮบริดเพิ่มขึ้น และทำให้ตัวรถหนักขึ้น 200 กิโลกรัม แต่ตัวรถกลับเบากว่า Infiniti Q60 ที่ใช้เครื่อง 3 ลิตร เนื่องจากว่าเขาใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เข้าไปแทนที่วัสดุที่เป็นโลหะ ที่เรามาดูที่ตัวเกม CSR2 ของเรากันบ้าง Project Black S นะครับถูกใส่เข้ามาเมื่อหลายซีซั่นก่อนแล้ว เป็นรางวัล Season Prize และล่าสุดก็ถูกนำมาใส่ไว้ใน Classic Car โดยเป็นรถ tier 4 5 ดาว รถคันนี้หากจูนให้มันเร็วที่สุด มันจะวิ่งได้ 10.359 ตัวโมเดลตัวรถนะครับก็จะมีหลากหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีดำด้าน สีเทาด้าน สีแดง ส่วนโมเดลของรถคันนี้เราสามารถเปิดประตูได้ ประตูซ้ายประตูขวา เราสามารถเปิดกระโปรงหลังได้ด้วยนะครับ และเมื่อเราเปิดกระโปรงหน้าขึ้นมา เราก็จะพบกับกางเกงในลายคิตตี้ เมื่อเราเปิดกระโปรงหน้าขึ้นมาเราจะพบกับตัวเครื่องที่เป็น VR30 DDTT ถ้ามองผ่านกระจกเข้าไปจริงๆก็เห็น Renault Formula One Team อยู่ข้างหลังนะครับ เป็นตราคู่กับตราของ Infiniti ทีนี้หลายคนอยากจะรู้แล้วว่ารถคันนี้มันน่าเล่นไหม นิยามคำว่าน่าเล่นสำหรับรถ tier 4สำหรับผมนะครับ มันมีเงื่อนไขอยู่ 4 อย่าง คืออย่างแรกมันควรจะต้องผ่าน Tempest 3 ของ tier 4 ได้ด้วยรถเพียงคันเดียว ไม่ต้องเปลี่ยนรถคันอื่นลงไปเล่นเลย นิยามข้อที่ 2 มันจะต้องเป็นรถที่แต่งง่าย นิยามข้อที่ 3 มันควรจะวิ่งเร็วกว่า 10.5 นิยามข้อสุดท้ายคือมันจะต้องจูนให้เร็วกว่า dyno ได้เยอะๆ นิยามข้อแรกนะครับ มันผ่าน Tempest ได้ด้วยรถคันเดียวหรือไม่ ผมให้คำตอบตรงนี้เลยนะครับว่ารถคันนี้ไม่สามารถผ่าน Tempest ได้ด้วยรถเพียงคันเดียว เนื่องจากว่าเมื่อผมไป test ดูแล้วนะครับ ความเร็วที่มันทำได้แบบสุดๆแล้วจริงๆอ่ะมันอยู่ประมาณ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สำหรับ Tempest 3 Tier 4 เราจะต้องทำความเร็วสูงสุดที่ 420 มันขาดค่อนข้างเยอะ หรือถ้าใครมีสูตรการ tuning หรือการ shift เกียร์ที่มันเร็วกว่าไงก็ช่วยบอกผมด้วยนะ แต่ว่าเมื่อคืนผมลองแล้วมันทำไม่ได้จริง มันเป็นรถตีนต้น พอช่วงกลางมันก็ยังพอวิ่งได้อยู่ แต่พอความเร็วทะลุ 350 ไปแล้วนะครับ เข็มมันไม่ขึ้นเลย ความเร็วมันแทบไม่ขึ้นเลย ผมใช้มาตรวัดความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ผมไม่ได้ใช้ไมล์ต่อชั่วโมง เอามาถึงเงื่อนไขข้อที่2นะครับ มันจะต้องเป็นรถที่แต่งง่าย รถคันนี้ไม่ผ่านเงื่อนไขข้อนี้อย่างแรงเลยนะครับ เนื่องจากว่า Infiniti ในเกมนี้มีรถคันนี้เพียงคันเดียว และเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาในเกมได้ไม่นาน นั่นหมายความว่าจำนวน Fusion Part ต่างๆ มันมีน้อย และการที่จะหา Fusion Part ของ Infiniti ได้โดยตรงก็ต้องรอให้กิจกรรมของ Infiniti เข้ามา ซึ่ง Infiniti มีรถคันเดียว เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เข้ามามันก็เฉพาะคันนี้คันเดียวเท่านั้น มันไม่เหมือนกับรถแบรนด์อื่นที่มีหลายรุ่น ถ้ามีหลายรุ่นโอกาสที่กิจกรรมมันจะวนๆกลับมาเป็นรถแบรนด์นี้มันก็มีมากกว่า ข้อที่ 3 มันต้องเป็นรถที่วิ่งเร็ว Infiniti Q60 Project Black S คันนี้นะครับ ผ่านเงื่อนไขข้อนี้อย่างไม่ต้องสงสัย เพราะว่ารถ tier 4มันมีอยู่หลายคัน มันมีเป็นร้อยคันเลย ความเร็วกลางตารางมันจะอยู่ที่ประมาณความเร็ว 10.5 ไปปลายๆแต่ Infiniti Q60 คันนี้วิ่งได้ 10.359 ซึ่งถือว่าวิ่งเร็วนะ และความเร็วสูงสุดที่มันทำนะครับ มันเป็นความเร็วที่ beat ค่า dyno ของตัวมันเองไปถึง 0.3 วินาที ส่วนเงื่อนไขข้อสุดท้าย มันควรจะต้องเป็นรถที่จูนแล้ววิ่งเร็วกว่า dyno ได้มากๆ ข้อนี้หลายคนอาจจะบอกว่าก็นี่ไง 0.3 วินาทีผมเห็นผู้เล่นต่างชาติในเว็บ Reddit หลายคนนะครับ คนไทยก็อาจจะมีบ้างนะบอกว่าอุ้ยเร็วกว่า dyno ตั้ง 0.3 วิ รถคันนี้เป็น Dino Beater Dino Beater แต่สำหรับผมนะครับ 0.3 วินาทีนะผมไม่นับว่ามันเป็น Dino Beater เลยด้วยซ้ำมันควรจะวิ่งเร็วกว่า dyno ได้ประมาณ 2 วินาทีขึ้นไป โดยเมื่อคืนเมื่อผมทำการจูนเล่นดูนะครับ มันก็วิ่งเร็วกว่า dyno ได้เพียงแค่ 1.2 วินาทีเท่านั้น มันไม่สามารถทำได้มากกว่านี้แล้ว งั้นก็มาสรุปกันง่ายๆเลยครับสำหรับคนที่จะต้องหยอดไปเล่นเพชรสิทธิ์ครับอยู่แล้ว คุณก็ต้องหยอดอยู่แล้วล่ะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ควรจะแต่งมันไหม หรือคนที่กำลังจะหารถ tier 4เอาไปเล่นควรจะทำคันนี้ไหม ผมตอบให้เลยว่าไม่ควรทำครับ ถึงแม้ว่ามันผ่านเงื่อนไขว่ามันเป็นรถที่วิ่งเร็วสำหรับ tier 4และวิ่งเร็ว แต่มันก็ไม่ผ่าน Tempest ด้วยรถเพียงคันเดียว ถ้ามันไม่ผ่านด้วยรถเพียงคันเดียว คันอื่นก็ทำได้เหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างอะไรกับรถคันอื่นเลย ประกอบกับรถคันนี้แต่งยากกว่า เพราะว่า Infiniti มันมีคันเดียวในเกมนี้กิจกรรมก็จะมาน้อย และเงื่อนไขข้อสุดท้ายคือการจูนให้มันวิ่งเร็วกว่า dyno มากๆ มันก็ไม่ได้น่าประทับใจมากมายนัก ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังถ้าถูกใจเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ